ดึงไว้กับ ไอ้นั้น
วิธีเอามะพร้าวลงนะคะ
แล้วก็ตัด
เชือกเอามาขึงไว้ตรงนี้ค่ะ พอดีมันอยู่ใกล้ๆหลังคาบ้านค่ะ เอาเชือกมัดที่ทลายมะพร้าวแล้วเราก็เอาไปฝากไว้ที่ ซอกใบ ของซอกกิ่งก้านมะพร้าวนะคะ ข้างบน พอเวลาตัดทลายลงมาทลายค่อนข้างจะหนักค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆหย่อนเชือก อันนี้มัดแล้วก็ลงมามัดไว้ข้างล่างตรงนี้ คนตัดมะพร้าวจำเป็นนะคะ <laughs> ไม่ใช่สวนมะพร้าวค่ะ <laughs> ไม่เคยเอามะพร้าวลง โชคดีที่มีบันไดสูงนะคะ ออกไหมคะ กระจายเลยค่ะ จะมัดเชือกเพื่ออะไรคะเนี่ย คือว่า มันผิดแผนไปหน่อยนะคะ วันนี้เราจะสอนวิธีเอามะพร้าวลงแบบผิดวิธีก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า เราจะมาถ่ายใหม่นะคะ คือเวลามัดนี่ตอนมัดต้องฝากที่กิ่งมะพร้าวหลายๆกิ่งหน่อยค่ะ มะพร้าวค่อนข้างจะเยอะทลายใหญ่ค่อนข้างจะหนักนะคะ กิ่งมะพร้าวแค่กิ่งเดียวเอาไม่อยู่นะคะ ต้องอย่างน้อย 2-3 กิ่งค่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากคลิปฮาๆเอาไว้คลิปหนึ่งนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ